ในแก่เด็กๆ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพเขตพระนครกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธเทวปฏิมากรพระประธานพระอุโบสถและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ทั้งนี้ในการถวายผ้าพระกฐินของพระมหากษัตริย์จัดเป็นพระราชพิธีที่สำคัญประจำปีเรียกว่าพระกฐินหลวงซึ่งพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เองหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปทรงถวายผ้าพระกฐินแทนพระองค์หรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งไปถวายผ้าพระกฐินแทนพระองค์ณพระอารามหลวงสำคัญปัจจุบันมีจำนวน สิบหก พระอารามคือในกรุงเทพมหานคร สิบสอง พระอารามได้แก่วัดบวรนิเวศวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดประชาธิวาสวัดมกุฏกษัตริยารามวัดเทพศิรินทราวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชโอรสารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดอรุณราชวรารามและในต่างจังหวัดสี่พระอารามได้แก่วัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมวัดสุวรรณดารารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกส่วนพระกฐินพระราชทานเป็นพระกฐินที่พระมหากษัตริย์พระราชทานผ้าพระกฐินและเครื่องบริวารพระกฐินแก่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายยังพระอารามหลวงนอกเหนือจากพระอารามหลวง สิบหก พระอารามดังกล่าว
ในการนี้ผู้แทนกรรมการและอนุกรรมการเฝ้ารับพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการและอนุกรรมการอาสาสมัครเฝ้ารับพระราชทานเข็มเครื่องหมายอสว.